เด็กๆก็อาศัยอยู่แถวบางรักเป็นคนบางรักตั้งแต่เกิดสีลมบางรักเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีชีวิตอยู่กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเพราะว่ากำปงมุสลิมที่เป็นยะหวามันมีนิดหน่อยเท่านั้นเองมีไม่กี่หลังแล้วก็แน่นแฟ้นกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเป็นกาเฟสเป็นคนจีนสนิทสนมกันมากเรียกว่าเวลาออกบวชแล้วก็ให้ขนมเขาตรุษจีนเขาก็มาให้อะไรกันจนกระทั่งเราก็เลยคิดว่าไม่มีความแตกต่างกันระหว่างเรากับเขาอาจจะแตกต่างกันที่ว่าเราต้องละหมาดหรืออะไรนะฮะเพราะเด็กๆเราก็เห็นมาว่าครอบครัวเราเขาละหมาดกันมาตลอดผมเนี่ยอ่านยาซีนได้ขณะที่ผมยัง ท่องภาษาอาหรับไม่ได้เลย เพราะว่าคุณพ่อเขาอ่านทุกเช้าทุกวันเสียงดังคือผมนอนหลับเนี่ยเขาอ่านอัลละหมาดซุโบฮ์เนี่ยผมได้ยินกรอกใส่หูตลอดระยะเป็น10 ปีจนผมท่องขึ้นใจอะนะฮะ หลังจากนั้นก็โอเคพอเริ่มโตหน่อยคุณพ่อก็ส่งไปเรียนไปโรงเรียนมุสลิม นะชื่อโรงเรียนสุริยานุสรณ์ ก็เป็นโรงเรียนประถมสมัยนั้นยังมีป.7 อยู่เรียนโรงเรียนป.1 ถึงป.7 ตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆเลย เราเนี่ยด้วยความเป็นเด็ก ก็อยากจะสนุกสนานไปก็อยากจะเล่นกับเพื่อนทำไมเราไปเช้าๆเราต้องไปก่อนชาวบ้านเขานะโรงเรียนเข้า9 โมงเราไป8 โมงพอไป8 โมงเราก็ไปเรียนกุรอาน ไปเรียนฟัรดูอีน ทุกวัน หลังจากนั้นก็ มาสอบติดเข้าเทคนิคกรุงเทพ ตอนนี้เริ่มใกล้แล้วสาธุประดิษฐ์กับ แถวทุ่งมหาเมฆมันใกล้ นะ ก็เรียน อยู่ โอเคจนกระทั่งจบพอจบเสร็จก็มันไม่ได้คิดว่าเราจะเรียนต่อเราคิดว่าเราจะทำงานแล้วเพราะเราเห็นพี่ชายเราทำงานหลังจากไปทำงานสักพักหนึ่งเราเริ่มคิดแล้วว่าโอเคความรู้ขนาดนี้มันไม่เพียงพอมันไม่เพียงพอสำหรับการที่เราจะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ เริ่มส่งตัวเราเรียน นะส่งตัวเราเรียนจบปริญญาตรีจบสุดท้ายตรงที่เรียนจบปริญญาโทชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปเราเริ่มเห็นแล้วว่าการที่เรา มีความรู้เนี่ยมันจะเป็นตัว ที่จะผลักดันคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
คุณภาพชีวิตที่ดีเป็นสิ่งที่ทุกคนในสังคมล้วนสรรหา แต่ทว่าปัจจัยที่จะก่อให้เกิดสังคมคุณภาพนั้นมีอะไรบ้าง อันดับต้นๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการศึกษา เพราะการศึกษาสามารถนำมาซึ่งการพัฒนาในทุกๆด้าน ทั้งนี้นอกจากปัจจัยทางด้านความรู้และสติปัญญาแล้ว ควรจะมีสิ่งใดประกอบควบคู่กันไปอีกบ้าง
มันมีโอกาสวันหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีคนที่เขาเห็นผมนะทำงานผมเนี่ยไว้ผมยาวแล้วก็ทำงานคือผมจะไปเช้า7 โมงเช้าผมไปแล้วแล้วผมจะกลับมืดกลับเย็นๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาเนี่ย มาบอก คนที่ผมเคารพนับถืออยู่คนหนึ่ง ว่า เขาอยากให้ผมไปทำงานกับเขาเขาบอกว่าถ้าไปทำงานกับเขาเนี่ยเขาจะส่งผมไปอยู่ที่ฝรั่งเศส กับเยอรมัน ผมก็กลับมาบ้านผมนั่งถามตัวผมในชีวิตผมถ้าผมจะต้องจ่ายสตังค์ แล้วบินไปฝรั่งเศสไปเยอรมันเองเนี่ยผมจะมีโอกาสไหม ผมว่าผมไม่มีโอกาสผมก็เลยตัดสินใจทำงานกับเขาพอไปทำงานเขาก็ได้ประมาณ 2-3 เดือนเขาก็จะส่งไปผมขออนุญาตเขาไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่เดือนหนึ่งตอนที่ผมอยู่ฝรั่งเศสผมแปลกใจมากเลยว่าฝรั่งเศสมุสลิมเยอะมากเลย แม้แต่ป้ายโฆษณาเขายังเป็นรูปโดมเลย คือผมเดินระหว่างทางผมเห็นชองรีเซ่ก็อยากไปนะประตูชัยคือมันไกลแต่เราก็เห็นนะโอเคเราก็ใช้วิธีเดินไปเราเห็นเฮ้ย มันทำไมป้ายโฆษณาเขาที่เป็นเสาใหญ่ๆเนี่ยทำไมข้างบนมันเป็นรูปโดมอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นโอเคพอกลับมาก็มาทำงานอยู่ที่บริษัท อีกสัก 2-3 ปีเราก็เลยเริ่มคิดว่าเราน่าจะมีธุรกิจของเราเองบ้างตอนแรกๆทำถามว่า ทำเลยไหมไม่ผมไปร่วมกัน ธุรกิจกับเพื่อนก่อนเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน แล้วก็เห็นสัจธรรมอยู่อย่างหนึ่งสำหรับผมคนอื่นอาจจะไม่ใช่นะฮะว่าเพื่อนอย่าทำธุรกิจกันเลยเป็นเพื่อนกินข้าวดีกว่า สำหรับผมนะผมแต่ว่าท่านอื่นผมคิดว่าโอเคก็มีเหมือนกันแต่เป็นอาจว่าอาจจะเป็นว่าผมผิดเอง ที่ผมไม่สามารถปรับ วิถีในการทำงานผมให้สอดคล้องกับเพื่อนผมได้ เพราะว่าเพื่อนผมจะมีการแลกเช็คจะมีอะไรดอกเบี้ยทั้งนั้นเลยคือผมแบบผมเริ่มอึดอัดแล้วตอนที่ผมบอกนะมันไม่มีอะไรบังเอิญหรอก อัลเลาะห์กำหนดอีกเหมือนกัน ให้ผมจะต้องฮิจเราะห์จากคือเคลื่อนย้ายจากตรงนั้นออกไปถามว่ามาขายเครื่องมือแพทย์ได้ยังไงธรรมดาเมื่อก่อนเวลาเซลล์ขายของเวลาไปโรงงานนะคุณจะต้องนัด ถูกไหมฮะเพื่อจะไปพบ engineer หรือผู้จัดการฝ่ายขายหรือวิศวกรอะไรก็แล้วแต่ ก็มีโอกาสที่แรกที่รามา เขาให้โอกาสเรา จังหวะจริงๆด้วยผมถึงบอกไม่มีอะไรบังเอิญอัลเลาะห์จัดสรรเลยให้ผมไปนะวันนั้นที่เครื่องที่เขาเสีย แล้วผมแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาก็เลยให้โอกาสว่าเขาอยากจะซื้อเครื่องใหม่แต่ขอเป็นยี่ห้อนี้ คำถามผมว่าใครขายว่ายี่ห้อนี้ สมัยก่อนมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะฮะก็จดยี่ห้อเป็นของญี่ปุ่น เสร็จก็ติดต่อทางแฟกซ์ก่อนเมื่อก่อนมันยังไม่อีเมลมันมีแฟกซ์ติดต่อแฟกซ์ เสร็จญี่ปุ่นก็ตอบมา ผมก็เลยตัดสินใจบินไปญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นตกใจมากไอ้นี่ซื้อของไม่เท่าไหร่มันบินมาทำไมวะ ไม่ได้ซื้อแบบไม่ได้ซื้อเยอะอะไรนะเขาบอกเขามีตัวแทนแล้ว ผมก็ตื้อผมบอกว่าขอผมไม่ต้องเอาราคาเท่ากับตัวแทนก็ได้แพงกว่าก็ได้แต่ให้โอกาสผม แล้วขอเวลาผมปีหนึ่งคิดดูเลยครับผมขายของแพงกว่าเจ้าเดิมที่เขาขายอยู่อะ แล้วผมมีเวลา1 ปีในการพิสูจน์ผมไม่มีของในสต็อกผมไม่มีแคตตาล็อกผมมีแต่เครื่องถ่ายเอกสารผมต้องทำงานหนักกับเขาขนาดไหนแต่ผมชัดเจนนะเวลาผมไปหาลูกค้าว่าผมเป็นมุสลิม ช่วงแต่ผมทำบริษัทเองอะคือผมชัดเจนขนาดว่า ได้เวลาละหมาดผมขอเขาละหมาดในห้องเขาอะเหมือนมีครั้งหนึ่งผมไปออกบูธงานที่ ศูนย์สิริกิติ์ ผมหาที่ละหมาด ไม่รู้จะไปละหมาดตรงไหนมันเป็นบูธใช่ไหมฮะ เราก็เลยกับพนักงาน2คนผมก็ไปหาที่ลงไปเดินไปข้างล่างโอเคมันก็จะมีที่โล่งๆ เป็นหน้าลิฟต์ ผมก็ปูเอาเสื้อนอกปูเป็นผ้าปูละหมาด พออัลลอฮุอักบัรลิฟต์เปิดคนจะออกมา ผมความรู้สึกผมแบบพึ่งเราก็อัดแรกแบบโอ้โหไม่กูซัวเลยอะไรเงี้ยแบบเขาก็จะแบบเดินหลบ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  พอหลังจากนั้นวันที่2คุณเชื่อไหมครับผมได้ห้อง ผมก็เลยแบบก็เนี่ยเอาเป็นเคสเวลาผมไปเจอ คุยกับลูกน้องหรือใครเนี่ยผมก็จะบอกว่าเฮ้ยได้เวลาคุณละหมาดเดี๋ยวคุณเชื่อเดี๋ยวครั้งแรกมันอาจจะยาก แล้วครั้งที่2เนี่ยมันจะเริ่มง่ายแล้วจะมีคนเดี๋ยวอัลเลาะห์จะส่งคนมาช่วยคุณให้ได้ที่ดีๆเมื่อก่อนผมรู้จักสันติชนนะสันติชนผมต้องขอบคุณสันติชนเลยเนี่ยขอบคุณอัลเลาะห์ที่ให้ผมรู้จักสันติชน เมื่อก่อนผมไม่รู้หรอกอยู่ซอยไหนอะไรก็ไม่รู้ มาละหมาดวันศุกร์ มาเจอฟังครูแอร์มาอะไรก็เริ่มจะแบบเฮ้ย ใช่แล้วว่ะครูแอร์พูดง่ายๆฟังเข้าใจแบบใช่แล้วอะไรแล้วแล้วก็ คุณประเสริฐเขาเปิดพื้นที่ให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้ทำกิจกรรมได้อะไรอย่างนี้นะ ก็โอเคได้มีโอกาสทำกิจกรรมได้รู้จักพี่น้องมุสลิมปัจจุบันนอกเหนือจากที่ทำพวกเครื่องมือแพทย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะทำอาหารอยู่ หนึ่งรายการซึ่งเป็นอาหารที่มันสูตรเนี่ยมันหายไปเนิ่นนานแล้ว ผมกับภรรยาก็ไปตามหาสูตรกันมาเป็น story ได้เลยนะครับไปอินโดนีเซียกันไปถามสูตรไปอะไรอย่างนี้ไป จนกระทั่งตอนนี้โอเคชอลปีนี้เราน่าจะ launch สินค้าตัวนี้ออกมาได้ซึ่งผมอาจจะขออนุญาตยังไม่บอกก่อนว่าผมจะทำอะไรตรงนี้ แล้วก็ คิดว่าจริงๆแล้วในอนาคตที่เรามองแล้วโอเค อีก2ปีข้างหน้านะฮะอาเซียนรวมเป็นหนึ่ง ประชากรในอินโดนีเซีย280ล้านคนมาเลเซียอีกประมาณ 30-40 ล้านคนมุสลิมที่อยู่ในไทยผมตีว่าประมาณมีสัก 5% ประมาณ 3-4 ล้านคนในฟิลิปปินส์อีก มหาศาลนะคนที่จะบริโภคอาหารฮาลาล ผมว่ามันเป็นโอกาสสำหรับมุสลิม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าเวลาให้คนมองมุสลิมเนี่ยผมอยากให้เขามองแบบเราเป็นคนมีคุณภาพจริงๆตอนนี้พูดแต่ปากมันไม่ได้ อ๋อมุสลิมมีคุณภาพยังไงอะเราต้องทำให้มันเป็นรูปธรรมไม่ใช่ให้มันแค่เป็นปากคำพูดเพราะนั้นสิ่งหนึ่งผมจะบอกว่า พูดแล้วต้องรักษาคำพูด องค์กรส่วนใหญ่นะวันนี้ที่ทำแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนี่ยมันมาจากหนึ่ง ไม่มีความรับผิดชอบ มาถามว่าความรับผิดชอบ เพราะว่าอะไรเขาไม่รู้หน้าที่อ่ะ คุณไม่รู้หน้าที่เลยทำงานแล้วคุณไม่รู้ว่าขอบข่ายหน้าที่ของคุณต้องทำอะไรบ้าง แล้วคุณจะให้ผมรับผิดชอบอะไรผมยังไม่รู้เลยหน้าที่ผมเป็นยังไง สองคนเราไม่มีวินัยในการทำงาน สังเกตดูองค์กรใหญ่ๆคุณเห็นนะจะมีวินัยในการทำงาน ทหารยังมีวินัยเลยทหารถ้ามีวินัยก็รบโอเคคงเอาชนะยาก นะข้อสาม คนเรา ไม่มีการปฏิสัมพันธ์สื่อสารกันอย่างที่เนี้ยบริษัทที่ผมทำเนี่ย เราจะมีเหมือนกับวัฒนธรรมเราที่เราพยายามสร้างกันวันจันทร์เราจะมีช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงแบบ ช่วงแชร์ริ่งช่วงแบ่งปัน ที่นี่เลยทุกคนตอนเช้ามา8โมงเนี่ยเราจะมี 8 o'clock meeting 8โมงนั่งเสร็จทุกคนจะแบ่งปันเรื่องที่เป็นประโยชน์คนละหนึ่งเรื่องบางคนก็จะยกฮะดีษเรื่องนี้บางคนก็ยกกุรอานเรื่องนี้บางคนก็พูดถึงเรื่อง หน้าฝนแล้วต้องบำรุงรักษารถอย่างนี้บางคนก็พูดเรื่องสมุนไพรก็นี่จนกลายทุกวันนี้กลายเป็นวัฒนธรรมของเรา
หนึ่งในหลายๆสิ่งที่สังคมคุณภาพควรจะมีร่วมด้วยนั้นก็คือการมีสำนึกสาธารณะ เพราะการจะขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้านั้นไม่อาจทำได้เพียงคนเดียว แต่จะต้องมีการชักจูงช่วยเหลือและแบ่งปันกัน ผู้คนในสังคมจึงจะสามารถเกิดการพัฒนาไปพร้อมๆกันได้
ผมบอกกันเลยความรู้เรื่องศาสนาผมไม่ได้มีมากมายอะไรนะแล้วบางทีผมอ่านแล้วผมบางทีผมอายุขนาดนี้แล้วมันไม่ค่อยจำแหละแต่ผมจะดูเรื่องของเนื้อหามันมากกว่าเนื้อหาในกุรอานพูดถึงอะไรเมื่อวานมีคนอยู่โบมีอาจารย์อยู่ท่านนึงที่เป็นมุสลิมก็บอกผม ก็บอกบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาเดินทางออกจากบ้านเขาไปแล้วเขาไป ประชุมหารือเรื่องของทำความดีเนี่ย อัลเลาะห์จะยกโทษให้เขา ลูกค้าส่วนใหญ่นะผมบอกนะเขาอยากคบคนดีทั้งนั้น ทุกคนผมว่าเชื่อพวกเราอยากคบคนดีตอนนี้เราเป็นคนดีจริงหรือเปล่า คุณดีจริงหรือเปล่า ดีในนิยามนะโอเคโดยส่วนรวมด้วยไงคือเราไม่ไปเบียดเบียนเขารักษาคำพูดพูดแล้วโอเครักษาคำพูดเลยสัญญาอะไรก็ต้องรักษาสัญญาไปเทคนิคการขายดูนี่มีโอ้โหสารพันเลยนะต้องคุยอย่างนั้นคุยอย่างนี้ผมบอกเทคนิคการขายแบบสุดยอดเลยนะ มีอามานะนัดว่าจะไปไปนัดว่าจะเอาอันนี้ไปคืนเอาไปคืนคือสัญญาต้องอยู่ปิดผิว พูดกับเขาแล้วพูดด้วยสำนวนที่ไพเราะ เพราะว่านี่คืออิสลาม พอเราทำอย่างนี้เองเขาสนใจในอิสลามเองคุณรุ่งโรจน์เฮ้ยทำไมต้องถือศีลอดรอมฎอน ทำไมต้องเป็นทำไมต้องกินอาหารฮาลาลมันจะเปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสได้ที่จะตอบ คำถามเขา มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเนี่ย คุณดาวะขนาดไหนทุกวันนี้เราดาวะแค่คนกับมุสลิมด้วยกัน ดาวะคนที่ไม่ใช่มุสลิมมันเหนื่อยกว่านะครับ ถามตัวเราว่าวันนี้ได้เวลาละหมาดแล้วคุณยัง เดี๋ยวเอาไปรวมกันเว้ย ทั้งที่ไม่ได้สิทธินะ อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วคุณจะกล้าละหมาดในห้อง พี่ครับรบกวนนิดนึงผมขอพื้นที่ละหมาดในห้องนี้ได้ไหมครับตรงเนี้ยตรงข้างพี่เนี่ย คือมันมีโอกาสอะพอเราทำเขาก็นั่งดูนะ พอเราทำเสร็จนี่มันจะมีบทสนทนาเลย เฮ้ยทำไมต้องทำด้วยล่ะแล้ววันหนึ่งทำกี่ครั้งเอ๊ะผมมีเพื่อนนะเพื่อนผมไม่เห็นทำอย่างนี้เนี่ยมันมีโอกาส แต่บางทีเราแค่ กลัวไปเองอะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้อย่างเงี้ยมันมีสติตลอดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพ ไม่ต้องไปโอ้โหวิวิสมาหลากลยุทธ์อย่างนั้นอย่างนี้ผมเนี่ยโอเควางกลยุทธ์ก็จริงแต่โอเคทุกอย่างทำ based on นะ คนสองคนโอเควางกลยุทธ์เท่ากันแต่คนหนึ่งมีอามานะอัคลากดี ถึงหน้าตาจะไม่หล่อเหลาสู้อีกคนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้โกนหนวดโกนเคราเก้งเกาไม่ได้ใส่สูทนะครับ แต่รักษาคำพูดผมว่าตรงนี้มันเกิดมันเป็นเรื่องที่ อิสลามเราสอนเนี่ยบางทีเราทำงานเป็นยามาอัตแค่เฉพาะละหมาดไงละหมาดเป็นยามาอัตนะคุณสังเกตไหมอัลลอฮ์วักบัรทางหลังตามคนเป็นมัสบุกก็ตามได้แล้วเรารู้เลยคุณไปที่ไหนในโลกนะคุณจะละหมาดได้โอเคจบอิหม่ามให้สลามคุณก็ละหมาดครบ แต่การทำงานนะอิสลามสอนแค่ละหมาดอย่างเดียวเป็นยามาอัตเหรอทุกเรื่องเลยนะเป็นยามาอัตหมดเลยแต่นี่เราไม่ได้คิดไงเวลามานั่งประชุมเสร็จโอเค ละหมาดมันต้องมีอิหม่ามใช่ไหมประชุมมันก็ต้องมี หัวหน้าอามีซึ่งแนวคิดมุชาวรอตกันโอเคแล้วออกมาเพราะฉะนั้นอย่างเราเนี่ยเรามีองค์ความรู้พอมันแลกมันก็จะ ได้แนวคิดอะไรใหม่ๆที่มาสามารถมาพัฒนา สังคมมุสลิมได้
ในยุคสมัยนี้ผู้คนล้วนต่างกังวลเรื่องภาพลักษณ์มากกว่าความถูกต้อง หลายคนเลือกที่จะเงียบแทนการพูดในสิ่งที่ถูกดีกว่าถูกจัดเป็นคนที่แปลกแยก แต่ถ้าหากผู้คนไร้สัจจะแม้ต่อตนเอง จะสามารถสร้างความเป็นเอกภาพในสังคมได้อย่างไร
จริงแล้วผมพูดอยู่เสมอๆว่าการจะเป็นประชาชาติ ตัวอย่างที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานมันมีอะไรบ้างที่เป็นแกนหลักๆมันต้องมีบ้างหนึ่งคุณต้องเป็นคนไม่มุนาฟิกอ่ะคุณก็รู้ลักษณะคุณมุนาฟิกยังไง คุณต้องมีอามานะอดทนเป็นพี่น้องกันจริงๆไม่ใช่พี่น้องแต่ปากนะมุสลิมเนี่ยมีเครื่องมือ ที่จะช่วยให้เราเกิดสัมพันธภาพได้อย่างดีคือการให้สลามแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ และบางคนก็อาจบอกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อย่างน้อยเรามีเครื่องมือที่อัลลอฮ์ให้มาอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่ว่าเราทำหรือเปล่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นอัลลอฮ์สั่งให้เราทำอะไร แล้ววันนี้ผมว่ามุสลิมในประเทศไทยหรือมุสลิมที่อยู่ในทั่วโลกผมเท่าที่ผมสัมผัสเป็นคนมีศักยภาพ
การเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ท้าทายเสมอ แต่หากลองได้เริ่มแล้ว ครั้งต่อๆไปก็ไม่ใช่เรื่องยาก หากเพียงไม่ละทิ้งศรัทธา ศรัทธานั้นก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เราได้เช่นกัน
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากกับสังคมมุสลิมนะฮะ มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเลยเนี่ยผมรณรงค์อยู่ตลอด เวลาผมไปงานมุสลิม ทุกงานมุสลิมที่ไปแล้วหลังจากงานนั้นจะมีขยะเต็มไปหมดเลย เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะสอนอิสลามให้กับคนต่างศาสนิกก่อนเข้างานสะอาดยังไงหลังออกจากงานสะอาดเหมือนนั้น คุณไม่ต้องมารับผิดชอบโต๊ะข้างๆครับโต๊ะที่คุณรับประทานนะครับเกิดขยะเท่าไหร่เก็บใส่ถุง อีกหน่อยมุสลิมจะติดถุงดำไปนะครับผมกับภรรยาครอบครัวเนี่ยติดถุงดำไปทุกงาน เราจะมีถุงดำ แล้วเราก็ทำทุกครั้งเวลาเราไปเนี่ยผมจะนั่งมองแล้วผมก็จะคุยกับครอบครัวว่า ดูโต๊ะนี้ซิว่าเขาจะเก็บไหม สร้างพฤติกรรมนี้ได้ไหมครับ เวลารับประทานเสร็จเก็บเฉพาะของคุณ ดูแลแค่ตัวคุณนะครับหลังจากนั้นพอเก็บเรียบร้อยแล้วเก็บเก้าอี้เข้า แล้วเอาไปทิ้ง ไม่ต้องมาก เรากำลังสอนอิสลามให้กับคนที่เขาไม่ใช่มุสลิม ให้เขาว่าอิสลามเนี่ยมันมีภาพเขาทำกันขนาดนี้เลยเรื่องที่สอง ที่ผมอยากจะบอกให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองทุกครั้งเวลาผมมีความรู้สึกเนี่ยผมจะต้องไปนำเสนองานอะไรนะผมไม่คิดเลยว่า อัลลอฮ์อยู่กับผม แต่คุณต้องเป็นคนที่คนดีของอัลลอฮ์ก่อนนะครับ ไปดูว่าอัลลอฮ์สั่งอะไรอัลลอฮ์ใช้สองอย่างนะครับใช้ให้ทำแล้วก็สิ่งที่ห้ามไปดูซะว่าอัลลอฮ์ใช้ให้ทำอะไรแล้วก็ห้ามอะไรนะครับ และคุณไปด้วยความมั่นใจมั่นใจว่าคุณไปกับอัลลอฮ์ ผมว่าเท่กว่าแล้วก็มั่นใจกว่านะครับผม
เป็นความจริงที่เราทุกคน ทุกชาติ ทุกศาสนา ล้วนถูกสั่งสอนให้เป็นคนดี มีคุณภาพของสังคม ซึ่งหากกล่าวถึงการเรียนรู้ในเรื่องดีๆนั้น คงทำได้ไม่ยาก แต่การปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีที่มีคุณภาพต่อสังคมจริงๆ ควรจะเป็นอย่างไร ทั้งนี้แค่เพียงเรามีทางนำที่ดี อย่างที่คุณรุ่งโรจน์ค้นพบได้จากคัมภีร์อัลกุรอานนี้ สังคมอุดมคติก็คงไม่ยากจนเกินไป
بسم الله الرحمن الرحيم.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
คัมภีร์อัลกุรอานเป็นธรรมนูญชีวิตสำหรับมุสลิมทุกคน อัลกุรอานจึงไม่ใช่คัมภีร์ที่มีไว้เพื่อวางบนหิ้งบูชา แต่ทว่า คือทางนำสำหรับมนุษยชาติทั้งมวล เราจะประจักษ์ความจริงข้อนี้ได้จากเหตุผล และโอกาสในการประทานอัลกุรอานแต่ละอายะห์
เมื่อคัมภีร์กุรอานถูกประทานมาในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเวลาสาวกเนี่ย สงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็จะเป็นคนตอบคำถาม เป็นคนอธิบายรายละเอียดโดยตรง เพราะนั้นบรรดาสาวกที่มีชีวิตอยู่ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็ได้รับความรู้โดยตรงจากท่านนบี อันนั้นความขัดแย้งในสมัยสาวกเนี่ยนะครับก็จึงไม่เกิดขึ้น
หากไปเปิดพระคัมภีร์กุรอานมาไม่ว่าอายะห์ใดก็ตามที่ประทานลงมาเนี่ย 6,600 กว่าโองการที่ประทานลงมาเนี่ยจะต้องคุ้มครองมนุษย์ใน5ด้านคุ้มครองชีวิตเรื่องทรัพย์ เรื่องสติและก็เรื่องวงตระกูลและก็เรื่องศาสนาเองขณะเดียวกัน อัลกุรอานก็จะมีความรู้อีกเช่นเดียวกันหนึ่ง ความรู้ว่าด้วยเอกภาพพระเป็นเจ้า ใน 6,600 โองการนี้1 ใน 3 ของ 6,600 โองการนี้กล่าวถึงว่า มนุษยชาติทั้งหลาย พระเป็นเจ้าของท่านทั้งหลายนั้นสรณะอันเที่ยงทั้งหลายนั้นเป็นเอกะเป็นองค์เดียว สองก็คือพระองค์ได้ทรงโปรดปราน ต่อคนดี ในอดีตมาอย่างไร ตรงนี้ในอัลกุรอานก็บอกว่า อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม โปรดนำเราสู่มรรคอันเที่ยง อันเป็นมรรคคือแนวทางของบรรดาปวงชนที่พระองค์เคยประทานความโปรดปรานมาแล้ว พรรณนาถึงปวงชนที่พระองค์โปรดปรานมาแล้วใครอ่ะ อัลลอฮฺทรงโปรดปรานอาดัมไหม จึงได้ให้รอดจากหายนะ ให้เหมือนอาดัมนบีนูห์ได้รอดจากน้ำท่วมไหม ได้รอดจากเงื้อมือของผู้เบียดเบียน เพราะฉะนั้นที่เล่าเรื่องราวของอาดัมเรื่องราวของนบีนูห์ ในกุรอานเพื่อเราระลึกว่าพระองค์เคยช่วยเหลือคนที่ประพฤติธรรมไว้อย่างไร ช่วยเหลือนบีลูตเห็นไหมช่วยเหลืออีซาโดยยกเขาขึ้นไป ให้รอดจากการตรึงกางเขนได้นี่คือการช่วยเหลือให้รอด และช่วยเหลือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้พ้นจากเงื้อมือของพวกเมกะ ที่ต้องการที่จะบดขยี้ธรรมะนี้ ไม่ให้ธรรมะนี้สามารถที่จะหลุดลอดออกไปคุ้มครองมนุษย์ พ้นจากการล่อลวงของมารได้ สามเล่าเรื่องราวพระคัมภีร์กุรอานจะเล่าเรื่องราวของคนที่ปฏิเสธธรรมะนี้ ฝ่าฝืนธรรมะนี้ทุกวันนี้เห็นไหมบาร์และเธคและก็การดื่มสุราของวัยรุ่นเพิ่มขนาดไหน คนที่ฝ่าฝืนพระธรรมโดยเชื่อมารโดยไป ปฏิบัติเหล่านั้นพินาศอย่างไร ปวงชนในสมัยนู คือโนอาห์พินาศอย่างไร เมื่อน้ำท่วมพวกเขาพินาศหมด ฟิรอูนคือฟาโรห์ ได้พินาศอย่างไรเมื่อพวกเขาปฏิเสธธรรมะ บรรดาชาวเมกะ ได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดในการซื้อพันธมิตรมารบ และพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้อย่างไร และพวกเขาสาบสูญไปอย่างไรหรืออัลกุรอานได้ชี้เห็นว่าทุกวันนี้การเดินทางสะดวกมากผู้คนซื้อทัวร์ไปดูรอบโลก ไปดูโบราณสถานแต่ไม่ได้ข้อคิดเลยไม่ได้สติเลย สติอย่างที่ศาสนาทั้งหลายสอนให้มีสติไม่ได้สติเลยครับ แต่อัลกุรอานบอกว่า เมื่อได้เห็นโบราณสถานเหล่านั้นแล้วพึงมีสติเถิดว่า คนเหล่านั้นหายไปไหน คนเหล่านั้นล้วนแต่เป็นผู้ปฏิเสธธรรมะทั้งนั้นน่ะไปดูได้เลยว่าโบราณสถานนั้นบูชาอะไร ที่บูชาแล้วไปดูเมืองเมกะ เราจะเห็นว่าเมกะนั้นรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างไรนั่นคือผู้ที่ปฏิบัติตามทางของซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมตามทางของผู้ที่พระองค์ทรงโปรดปรานพวกเขาทางของมุฮัมมัด ทางของอีซาทางของดาวูดทางของสุไลมานทางของซักริยาทางของยะฮยา จนถึงนูฮ์และอาดัม ประการต่อไปก็คือพระองค์ทรงกล่าวถึงความรู้ เกี่ยวกับการ ฟื้นการประทานชีวิตการสิ้นสุดของโลก และก็การฟื้นคืนชีพเพื่อรับการพิพากษาบุญและบาป ของเรา พิพากษาผลกรรมของเรา
เราจะเห็นได้ว่าแต่ละครั้งที่อัลกุรอานประทานลงมา จะถูกประทานมาในสถานการณ์ที่มนุษย์ประสบปัญหา หรือต้องการคำอธิบายในสถานการณ์ต่างๆแล้วอัลกุรอานก็จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์นั้นๆให้กับมนุษย์ได้ทุกคราทุกครั้งไป เช่นนี้จึงทำให้เราได้ประจักษ์ว่า อัลกุรอานไม่ได้เป็นเพียงแค่คัมภีร์ แต่อัลกุรอานนี้คือความเมตตา ที่เอกองค์อัลลอฮ์มีมาแด่เหล่ามวลมนุษยชาติ